ก็สวัสดีครับทุกๆคนครับเราเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็คือมีหลายบทบาทมากนะครับ นอกจากจะทำอสังหาริมทรัพย์จะทำเกี่ยวข้องกับสุขภาพแล้วเนี่ยวันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของแฟชั่นเครื่องแต่งกายนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย ตัวผมเองเนี่ยก็เคยที่แบบเขาเรียกว่าอะไรสมัยแบบ หาเงินแบบเนี้ยครับก็เคยแบบ มารับเสื้อผ้าที่แห่งนี้นะครับไปขายต่ออาจจะเป็นแถวตลาดนัดเลียบด่วนหรือขายตามตลาดนัดต่างๆ ซึ่งเราก็มารับจากที่แห่งนี้ ซึ่งที่นี่ตอนนี้เบนอยู่ที่แพทตินัมหรือว่าประตูน้ำนะครับ ซึ่งเป็นตลาดขายส่งเสื้อผ้า ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ซึ่งครั้งหนึ่งอ่ะผมเคยไปที่ประเทศลาวโอเคไปที่ประเทศลาวแล้วก็ไปตอนนั้นอะไปนมัสการพระธาตุที่ตัวเองเคารพนับถือมาก แล้วก็เห็นเสื้อผ้าก็พี่สาวก็อยากได้เสื้อผ้าเราก็เห็นปุ๊บเราก็สังเกตว่าเอ้ยทำไมเสื้อผ้ามันคุ้นๆจังเลยเหมือนแบบเราเคยเห็นผ่านตาก็เลยลองถามแม่ค้าว่า แม่ค้าเนี่ยไปรับเสื้อผ้านี้มาจากไหนนะครับซึ่งเขาก็เลยบอกว่าโอเคเอามาจากประตูน้ำใช่ไหมก็เลยบอกว่าใช่แบบนี้เราก็เลยรู้ว่าโอเค นอกจากที่เสื้อผ้าจากบริเวณประตูน้ำเนี่ยมันจะกระจายไปทั่วประเทศในประเทศไทยแล้วนะครับ มันยังกระจายไปยังต่างประเทศด้วย ซึ่งก็เป็นการสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับผู้คนนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเบนจะมาเสนอตัวของเสื้อผ้าที่เบนก็สวมใส่แล้วก็ชอบเหมือนกันนะครับ เป็นเสื้อผ้าที่จะมาขายเหมือนกัน <laughs> จะขายเสื้อผ้านะครับวันนี้ซึ่งไม่ได้ขายอสังหาไม่ได้ขายบ้านไม่ได้ขายรถไม่ได้ขายกระเป๋านะครับ แต่วันนี้จะมาขายเสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าเสื้อผ้าที่เราจะขายเนี่ย ตัว detail รายละเอียดและใส่ออกมาจะดูดีขนาดไหน ซึ่งเสื้อผ้าที่เบนจะเอามาเสนอวันนี้ก็คือใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงหรือว่า LGBT สาวสองใส่ออกมาแล้วดูดีนะครับ เป็นผ้า cotton ผสมสเปนเด็กยืดเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ